เก้า ปีรัฐบาลลุงตู่ส่งไม้ต่อนายกเศรษฐาเป็นยังไงบ้างมาติดตามกันพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านก็บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างกระบวนการเปลี่ยนผ่านไปสู่รัฐบาลชุดใหม่นะคะก็คือส่งไม้ต่อกันเรียบร้อยแล้วให้กับท่านนายกเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีคนใหม่เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาท่านก็บอกว่าเป็นการประชุมครม.นัดสุดท้ายซึ่งพลเอกประยุทธ์ได้กล่าวขอบคุณครม.และข้าราชการทุกคนต่อการทำงานอย่างทุ่มเทของทุกคนตลอดระยะเวลาสี่ปีที่ร่วมกันทำงานเพื่อประชาชนและบ้านเมืองด้วยความตั้งใจ
อา
ท่านนายกตู่บอกว่าตลอดตลอดระยะเวลาเก้าปีของการปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ยี่สิบเก้าของประเทศไทยนั้นได้ทำงานเพื่อปกป้องแผ่นดินไทยทุ่มเททุกศักยภาพและสานพลังจากทุกภาคส่วนเพื่อสร้างคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนท่านบอกว่านับเป็นเก้าปีที่ยกระดับไปสู่ประเทศชั้นนำของโลกท่ามกลางวิกฤตโควิด สิบเก้า และความขัดแย้งระหว่างประเทศซึ่งรวมถึงผลงานสำคัญคือการฟื้นความสัมพันธ์ไทยซาอุดิอาระเบีย
อา
ซึ่งเป็นการฟื้นความสำเร็จรอบสามสิบสองปีนะคะเพื่อขยายความร่วมมือและตลาดการค้าระหว่างกันซึ่งทำให้เกิดความร่วมมือต่อกันโดยเฉพาะความร่วมมือด้านการค้าที่มีมูลค่ารวมกว่า สามแสนสองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบสาม ล้านบาทในปี หกห้า ขยายตัวถึง สามสิบเจ็ดจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะโดยรัฐบาลทั้งสองประเทศได้มีความร่วมมือกันเก้าด้านค่ะได้แก่ด้านการท่องเที่ยวด้านแรงงานด้านอาหารด้านสุขภาพด้านพลังงานด้านการศึกษาและศาสนาด้านความมั่นคงด้านกีฬาด้านการค้าและการลงทุนขณะที่เอกชนไทยนะคะสนใจที่จะลงทุนในธุรกิจผลิตภัณฑ์อาหารสินค้าอุปโภคบริโภคสินค้าตกแต่งภายในโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือปีนี้นะคะซาอุดิอาระเบียเตรียมจะลงทุนในไทย
อืม
สูงถึง สามแสน ล้านบาทกระจายในหลายอุตสาหกรรมค่ะเช่นท่องเที่ยวอุตสาหกรรม Medical Care อุตสาหกรรมน้ำมันและอุตสาหกรรมปิโตรเคมีเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ให้คนไทยด้วยค่ะ